ครับสวัสดีนะครับ สมาชิกห้องสูตรคำนวณ เรามาเจอกันในบทสรุปสองตัวล่างเลยดีกว่านะครับ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านที่ต้องการสองตัวล่างแบบไวๆนะครับเพื่อที่จะเอาไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คือจากสูตรของเราเนี่ยเพื่อนๆก็คง มีหลายๆท่านที่ทำล่วงหน้ากันไปแล้วนะครับทีนี้เราไปดูนะครับว่าสูตรของเพื่อนๆที่สรุปเนี่ยกับสูตรของผมที่จะสรุปให้ในรอบนี้ ในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับตัวเลขมันจะตรงกันหรือเปล่าแล้ววิธีทำเราทำเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมันจะมีทริปทริปตอนสุดท้ายให้นะครับว่า เอ่อมันมีตัวเลขเกี่ยวกับเลขเลขล่างนี่แหละครับเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆให้ให้ให้จบการสรุปสองตัวล่างก่อนนะครับและผมจะมีทริปพิเศษให้เกี่ยวกับสองตัวล่าง เอานะครับมาดูกันเลยในสูตรที่หนึ่งของสองตัวล่างนะครับสูตรที่หนึ่ง ในตำแหน่งหลักสิบนะครับที่ได้คือสอง สาม สี่ ห้า หก สูตรที่สองได้แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สี่นะครับ สูตรที่สามได้เจ็ด แปด เก้า หก สี่ ห้านี่คือตำแหน่งหลักสิบนะครับ ส่วนตำแหน่งหลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรหนึ่งนะครับสูตรสองก็คือสอง เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สูตรสามคือหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ ตรงกันไหมครับ ตรงกันไหมเอ่ย เพราะว่าสูตรพวกนี้ผมได้ทำการยืดไปแล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกต้องดูให้ดีนะครับบางท่านไม่ไม่ฟังให้จบคลิปนะครับ <laughs> ก็ข้ามอย่างเดียวเลยเลยไม่รู้ว่าผมเนี่ยมีการเพิ่มตัวเลขเข้าไปอีกนะครับเพิ่มตัวเลขยังไงอีกล่ะ <laughs> เออทีนี้เรามาดูกันนะครับในบทที่ตัวเลขที่มันชนกันในตำแหน่งหลักสิบ <coughs> เราไล่มาตั้งแต่เลขศูนย์เลยนะครับ คือเราจะใช้สามในสองนะครับ หรือสองในสามก็ได้อ่าไม่ใช่ อ่าสามในสามหรือสองในสามนะครับ เราไล่ตั้งแต่เลขศูนย์เลยนะครับเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามก็ไม่มีครับเลขหนึ่งละครับเลขหนึ่งมีสูตรเดียวเราไม่เขียน เลขสองครับเลขสองมีสองสูตรนะครับเราเขียนที่ตำแหน่งสองสูตรนะครับชนกันที่สองสูตรเลขสามครับเลขสามมีสองสูตรชนกันที่เลขสามครับ เลขสี่ครับหนึ่ง สอง สามมาถึงสามสูตรนะครับเด่นแล้วนะครับเด่นละ เลขห้าล่ะครับเลขห้ามีหนึ่งมีสองนะครับมาตัวรองครับ เลขหกครับหนึ่ง สอง สามมาสามสูตรเลยนะครับ เลขเจ็ดครับมีตัวเดียวไม่เขียนเลขแปดมีสองสูตรนะครับอ่าเลขแปดมีสองสูตรตัวรองครับ เลขเก้ามีสูตรเดียว ฉะนั้นตัวเด่นสุดแล้วนะครับในตำแหน่งหลักสิบคือเลขสี่กับเลขหก ฟังให้ดีนะครับในเลขสี่กับเลขหก ทีนี้นะครับ ทีนี้สำหรับตัวรองก็จะมีสอง สาม ห้า แปด ฟังหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่าง เราสตาร์ทกันที่เลขศูนย์เลยนะครับเลขศูนย์มีสามสูตรครับอ่าชนสามสูตรเลขหนึ่งมีสองสูตรครับ เขียนเขียนที่ตำแหน่งสองสูตรนะครับชนสองสูตร เลขสองครับเลขสองก็มีสองสูตรอ่าเขียนสองครับเลขสามเลขสามก็มีสองสูตรเขียนเลขสามครับ สี่ละครับสี่มีหนึ่ง สอง สามมีถึงสามสูตรครับ ห้าไม่มีเลยนะครับ หกก็ไม่มีเหมือนกันเจ็ดมีสองสูตรครับ แปดมีสองสูตรครับเก้ามีสูตรเดียวไม่เขียน ฉะนั้นเด่นสุดแล้วนะครับในตำแหน่งหลักสิบและหลักร้อยมันก็คืออ่าหลักสิบและหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะครับมันก็คือสิบก็คือสี่กับหก หน่วยก็คือศูนย์กับสี่ เอรอบนี้ รอบนี้สลากกินแบ่งออกวันไหนครับ สลากกินแบ่งออกวันพุธจะมาเลขหามอีกหรือเปล่านะครับ เอาจะมาเลขหามอีกหรือเปล่าถ้าละถ้าเราเอามาจับคู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะครับ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แม่ตะกี้เขียนผิดนะครับ จริงๆต้องเขียนเป็นสี่สี่นะครับแต่ผมไม่เขียนเป็นสี่หก <laughs> ถ้าเราจับคู่เด่นสุดนะครับจับคู่เด่นสุดเพื่อนๆก็ลองดูนะครับคู่ใดที่เด่นสุดแล้วครับก็มีสี่ศูนย์ สี่สี่ หกศูนย์ หกสี่ นะครับ ถ้าสลากกินแบ่งออกวันพุธไม่หามก็เรียงนะครับแต่ไม่ทราบว่ามันจะดีดขึ้นบนหรือดีดลงล่างนะครับ จะมาเลขคู่กันอีกหรือเปล่าเลขหามอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปดู ภาพใน สลากกินแบ่งก่อนนะครับ ว่ายังมีคนหาบอะไรอยู่อีกเปล่าครับ <laughs> มีคนหาบตะกร้าอีกหรือเปล่านะครับเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก กระบุ้งหรือครับหรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจนะครับผมเรียกไม่ถูกนะครับที่ ที่เขา ที่เขาสะพายบ่าครับที่เขาสะพายบ่าที่เขาหาบอะครับเขาเรียกหาบใช่ไหมครับอ่า ทีนี้นะครับตัวเลขสำรองเราก็ต้องมีอยู่มีอยู่ด้วยนะครับตัวเลขสำรองในที่นี้ก็จะมีนะครับนี่คือกลุ่มตัวเลขเด่นสุดนะครับคือสี่ศูนย์ สี่สี่ หกศูนย์แล้วก็หกสี่ นี่คือตัวเลขเด่นสุดนะครับ ทีนี้เราไปดูเลขสำรองนะครับก็จะมี สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หก สอง สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ สี่ สาม หก สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สี่ นะครับ สี่ เจ็ด หก สี่ สอง สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง สี่ แปด หก แปด สอง สาม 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 ห้า สาม อ่า แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด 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 นะครับ ถ้าเรารวมทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเด่นสุดหรือตัวรองเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดสี่สิบสองคู่นะครับสี่สิบสองคู่นี้คือแหใหญ่นะครับคือแหใหญ่ ทีนี้ทีนี้เราต้องการตัดตัวเลขให้น้อยลงนะครับเพื่อทำการหาแหกลางนะครับ แหกลางครับ ค่า x สิบหน่วยรอบนี้ผมว่ามาแล้วนะครับผมว่ามาแล้วมันผิดไปงวดที่ผ่านมาเนี่ยรอบนี้มันต้องมานะครับหรือมันอาจจะไม่มาอีกก็ได้นะครับ แต่ตามตามสถิติแล้วนะครับมันถ้ามันผิด งวดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ผิดสองงวดนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับฟังให้ดีนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้ตัดกันแบบให้เหลือน้อยที่สุดนะครับเราก็ใช้วิธีของห้องสูตรคำนวณโดยใช้ค่า x สิบหน่วยไปตัดนะครับ ค่า x สิบหน่วยของเราคือ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เรามาตัดตั้งแต่ตัวบนเลยครับ สี่สิบตัดไม่ได้นะครับมีศูนย์ สี่สี่ตัดครับหกสิบตัดไม่ได้ หกสี่ตัดครับตัด สี่หนึ่งตัดไม่ได้หกหนึ่งไม่ได้มีหนึ่งมีศูนย์คุม มีสองคุมนะครับนี่มีสองนี่มีสาม ห้าสี่ตัดครับ แปดสี่ตัดครับ แปดหนึ่งตัดไม่ได้หนึ่งคุมนะครับนี่หนึ่งคุม สามนี่ก็ตัดไม่ได้ครับมีสามคุม สี่เจ็ดตัดครับ หกสี่ตัดครับ สองสองตัดไม่ได้นี่สองคุมนะครับสี่แปด ตัดครับ หกแปดตัดครับ สองสามตัดไม่ได้สามสามสามไม่ได้นะครับสองเจ็ดมีสองคุมนะครับสามเจ็ดมีสามคุมห้าเจ็ดตัดครับ แปดเจ็ดตัดครับ แปดแปดตัดครับห้าแปดตัดครับ มีสองมีสามคุมนะครับมีสามมีสองคุมตัดไม่ได้ครับ จากสี่สิบสองคู่นะครับเหลือกี่คู่ครับตัดออกซะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหลือสามสิบคู่นะครับ สามสิบคู่ ทีนี้ เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งที่ผมเคยให้ไปกับเพื่อนๆสมาชิกรอบแรกๆนะครับก็คือ ในสูตรที่หนึ่งนะครับ ในสูตรที่หนึ่ง รอบนี้มันได้เลขสองกับเลขสามนะครับ มันได้เลขสองกับเลขสามนะครับในสูตรที่หนึ่ง คือพอเราไปตัดเน้นตัวที่เลขสองกับเลขสามในตัวสูตรวิ่งเนี่ย มันซึ่งผลของมันที่ออกมาหลายๆงวดแล้วนะครับเลขวิ่งของเราไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรอีกอย่างนะครับเพื่อนๆสมาชิกเกี่ยวกับเลขวิ่งนะครับเกี่ยวกับเลขวิ่งซึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยผมเคยบอกกับเพื่อนๆสมาชิกไปหลายรอบแล้วนะครับเกี่ยวกับตัวเลข ที่คาดว่าน่าจะมานะครับในสองตัวล่างคือเราจะใช้ ตำแหน่งของหลักสิบบนนะอ่าตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ คูณด้วยสองผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นับเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นับเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่ง เดี๋ยวทีนี้จะทีนี้จะมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงมันอาจจะมาก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่มาก็ได้อ่าเพื่อนๆลองดูกันนะครับ นี่คือผลสลากกินแบ่งนะครับผลสลากกินแบ่ง คือถ้าหากเพื่อนๆจะใช้สองตัวก็ได้นะครับหรือจะใช้สามตัว คือจะกลายเป็นเลขเด่นล่างนะครับ ก็คือเนี่ยแหละครับ <coughs> งวดนี้ออกสาม สองใช่ไหมครับสาม สอง สาม เอาไปคูณสองบังคับคูณเลยนะครับสามคูณสองได้หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ แปดคูณสอง ได้เท่ากับหกนะครับแปด สอง สิบหก หก เจ็ด แปดนะครับมาเลขเจ็ดเห็นไหมครับ อันนี้มาเลขแปดนี่มาเลขเจ็ด แปดคูณ สองเท่ากับสิบหกก็คือหก เจ็ด แปดมาเลขหกครับ หก สอง สิบสอง สอง สาม สี่อันนี้ไม่มานะครับออกศูนย์ หก ทีนี้ก็จะมีอ่าศูนย์คูณอ่าสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองก็ไม่มานะครับ รอบต่อไปล่ะครับ อ่าอาจจะเป็นเก้าคูณสองได้เท่ากับสิบแปดนะครับแปด เก้า ศูนย์นี่มาเก้าครับ ต่อไปก็คือเก้าคูณสองได้สิบแปดนะครับแปด เก้า ศูนย์ หรือเพื่อนๆจะลดไปอีกหนึ่งตำแหน่งก็ได้นะครับ เห็นไหมครับถ้าลดไปอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ยพวกนี้จะเข้าหมดเลยนะครับ อันนี้ศูนย์คูณสอง ศูนย์คูณสองได้ได้ศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สองตัวนี้ก็จะเป็นเก้านะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง อันนี้ก็คือหก เจ็ด แปดนะครับหกคูณสอง สอง สอง สาม สี่อันนี้ลดไปก็ไม่เข้านะครับอันนี้ลดไปก็ไม่เข้าอ่าเพื่อนๆลองพิจารณาดูครับถ้าเกิดรอบนี้แหละครับ รอบนี้ถ้าเอาเจ็ดคูณสอง เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่นะครับ เท่ากับสี่ ห้าแล้วก็หกนะครับ ถ้าลดไปอีกก็เป็นสาม ซึ่งมันมาตรงกับ อ่า สองตัวล่างเราหรือเปล่าครับมันจะมาตรงกับสองตัวล่างเราหรือเปล่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าเราเอาเจ็ดคูณสอง เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ สี่ ห้า หก โอกาสที่มามันจะมานะครับสี่ศูนย์นะครับ สี่ศูนย์ หกศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น สี่ สี่หนึ่ง หกหนึ่งนะครับ ห้าศูนย์ สี่สามสี่นะครับสองสี่ หกสอง สี่สอง สี่สาม หกสาม สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ สามสอง ชุดนี้ต้องเอาหมดนะครับ ชุดนี้ต้องเอาหมด อ่า แล้วนี่สองสาม สามแปดนะครับ คืออย่างนี้นะครับ เอ่อหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับมันจะมีเลขอยู่อยู่ไม่กี่ตัวนะครับซึ่งเราเต็งกันมากเลยครับแต่มันไม่เคยออกเลย ตัวเลขตัวนั้นก็คือเลข ห้าสาม นะครับตัวนั้นก็คือเลขห้าสาม แล้วก็สามแปดนะครับ ซึ่งเราเก่งมาตั้งสองงวดสามงวดแล้วนะครับซึ่ง มันก็ไม่เข้าครับตัวเลขตัวนี้ ยังไงก็ให้เพื่อนๆฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากตัวนี้เฝ้าตัวนี้ไว้เลยนะครับห้าสาม สามห้า แปดสามหรือสามแปดเฝ้าไว้ด้วยเลยนะครับ นี่คือความหวังดีจากห้องสูตรคำนวณนะครับ ให้เพื่อนๆรีบไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดที่จะถึงของวันที่อ่าสิบ วันที่สิบวันที่หนึ่งเมษายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเพราะตัวเลขเหล่านี้เป็นการคาดคะเนความน่าจะเป็น แล้วเราก็หาตัวเลขด้วยการใช้สูตรคำนวณนะครับมันอาจจะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะครับ ใช้ดุลพินิจได้ดีนะครับ ใช้ดุลพินิจได้ดี จริงๆอ่ะสูตรนี้ผมคิดว่าน่าจะลงเป็นรอบเดียวนะครับแต่แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าผมจะลงไว้รอบเดียวเดี๋ยวยังไง ผมจะต้องลองไปดูตัวเลขอีกหลายๆสูตรนะครับลองดูซิว่าบทสรุปสุดท้ายเนี่ยของผมเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆสมาชิกในสองตัวล่างหรือเปล่านะครับในบทสรุปสองตัวล่างครั้งที่สองนะครับครั้งที่สอง อันนี้เอาเป็นแนวก่อนนะครับเอาเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกระดิ่งนี้สำคัญนะครับเมื่อกด Subscribe และกดกระดิ่ง กระดิ่งนี้จะเป็นตัวแจ้งเตือนนะครับวันใดที่ผมสรุปสองตัวล่างอีกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเข้าไปแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆสมาชิก เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับเราจะไปดูสองตัวบนกันบ้างนะครับสำหรับสองตัวล่างสรุปสองตัวล่างไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ